สวัสดีครับเจมาโตะนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะสำหรับกิจกรรมฟรีๆดีๆแจกของฟรี New Age นะครับซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงไม่ใช่ยุ่งเพราะยากนะแต่ว่ามันมี หลายส่วนนะครับในการที่ จะทำภารกิจให้สำเร็จนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าตัวกิจกรรมตัวนี้นะต้องทำยังไงนะครับแล้วก็เล่นยังไงจะถึงจะสำเร็จถึงจะช่วยกันได้นะครับตัว รายละเอียดภารกิจของกิจกรรมนี้คือเราต้องช่วยกัน ซ่อมเมืองนะครับเมืองเราเนี่ยเหมือนกับโดนถล่มมานะเราต้องช่วยกันซ่อมเมืองเมื่อเราซ่อมเมืองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ แมปใหม่นะครับแล้วก็ได้รางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับวิธีการเข้าไปเล่นกิจกรรมนะน้องกดที่ด้านขวาบนนะครับตรงนี้นะมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ละ สิ่งแรกที่น้องทำก็คือกดตรงซ้ายล่างนะมันจะมีภารกิจรายวันตรงนี้จะ reset ตี 4น้องก็มาทำภารกิจรายวันเพื่อเก็บเหรียญนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเหรียญไปแลกของได้จากนั้นกดตรงแถวๆนี้ถ้าน้องมีอะไรที่สามารถรับได้เนี่ยมันจะขึ้นมาเห็นคำว่าไปด้านล่างซ้ายไหม น้องก็จะรับของได้เลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมตัวนี้มันเป็นการช่วยกันสร้างเมืองนะครับ เนื้อหาจริงๆเนี่ยน้องสามารถมาดูได้ตรงนี้นะครับมันจะมีพวกเรื่องราวอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาสร้างเมืองกันนะ แล้วก็ตัว แผนที่ตัวนี้นะครับอันนี้ดูได้ในโหมด VR ด้วยนะ น้องเข้าไปดูในโหมด VR ได้คือเข้าไปน้องจะเห็นแบบว่ารอบตัวแต่ว่าต้องดูในมือถือนะครับถ้าดูในคอมอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับเข้าไม่ได้แล้วก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับแมปใหม่ก็จะมาวันที่1นั่นเองนะใครที่รอเล่นแมปใหม่อยู่นะมีโซนหิมะด้วยแล้วก็มีโซนอื่นๆเยอะแยะมากมายรอเล่นกันวันที่1นะครับส่วนกิจกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่อธิบายกิจกรรม New Age ถ้าเกิดใครสงสัยสามารถไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้นะครับ มา ดูที่กิจกรรมอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับอันแรกเลยก็คือวันที่1 1 login นะได้เยติ น้องเยติตัวนี้เดี๋ยวอธิบาย skill ให้ฟังทีหลังนะครับ Town Hall อันนี้เหมือนเป็นบ้านเป็นเมืองหลักของเรานะครับตอนนี้เลเวล2แล้วของพี่เราก็ต้องหาของมาเพื่ออัพ Town Hall ของเราให้เลเวลเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับ โดยที่ของที่เราจะใช้อัพเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3อันใช่ไหมอันนี้มันจะหาได้จากกิจกรรม Supply Run กดตรงนี้เลยมันจะขึ้นมาว่าอ๋อ Supply Run เนี่ยเราก็ต้องใช้ของอื่นในการเข้ามาอัพนะซึ่งใช้อะไรใช้2อันนี้นะครับใช้อันเดียวกับที่อัพ Town Hall เห็นไหมมันจะเป็นตัวแบตเตอรี่แล้วก็อัลลอยนะซึ่งแบตเตอรี่กับอัลลอยเนี่ยน้องสามารถหาได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูนู้นนะมาดูที่ร้านค้ากันก่อนดีกว่าร้านค้าจะมี2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นอันที่เปิดแล้วส่วนที่2เดี๋ยวจะเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งของที่อยู่ในร้านค้าอันแรกก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับมีตั๋วเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มีตัว อันนี้เรียกว่ารถ มีตัว banner ตัวนี้น่ารักน่ารักนะครับ มีภาพ เอ้ย banner นี้แล้วก็ภาพโปรไฟล์น่ารักน่ารัก ตัวรถเดี๋ยวกับชุด เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูทีหลังนะครับร้านค้าพรีเมียมก็จะมีของอีกนะ ก็จะมีพวก skin ปืนอะไรพวกนี้ให้แลกนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนที่เขามาให้แลกแล้วกันนะ part 2 part 2 part แรกก่อนดีกว่านะต่อมาตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ร้านค้าของความมืดใครยังไม่ได้ซื้อของก็ไปซื้อซะเนาะมาฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยงงๆนิดนึงนะครับ อันแรกเลยก็คือตัวศูนย์ควบคุมกลาง อันนี้คือ เป็นตัวเขาเรียกว่า supply run นะในการที่เราจะมาหาไม้กับหา ตัว แต้มที่นี่นะครับ ซึ่งแต้มเนี่ยเวลาที่เราหาได้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดเพื่อรับของได้นะครับ กดเพื่อรับของได้ ใครที่ติดอันดับนะครับ ก็จะได้ของนี่ ได้ตั๋วนะ เยอะแยะมากมายนะ ตั๋ว 15 ใบนะ ที่ 11ถึง20 ได้ 9 ใบนะครับ แล้วก็ที่ 21ถึง50 ได้ 2 ใบนะก็มาแข่งกันทำนะ ตอนที่ 1 ของพี่ 500 แต้ม จากนั้นเรามาดูดีกว่าว่าตัวโรงไฟฟ้ากับโรงหลอมอะไรพวกนี้มันทำงานกันยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ น้องเข้ามาตอนแรกมันจะมีให้กดซ่อมก็กดซ่อมไปก่อน ซ่อมเสร็จปุ๊บมันก็จะมีบอกว่าเนี่ย ตอนนี้มันหาได้ชั่วโมงละ60นะ กดเรื่องความเร็วได้ปืดไปนะครับ เห็นไหม ปืดเนี่ยได้อีก300เห็นไหมเรื่องความเร็ว กดเข้าไป แล้วมาปืดไปเนี่ย ตัวนี้มันจะ drop หลังจบ map นะครับ น้องก็สามารถไปเล่นได้เพื่อมาปั๊ม นะ ปั๊มเข้าไปเนี่ย กดเข้าไป ตอนนี้พี่น่าจะมีเยอะแล้ว ใช่ไหม เห็นปะมีเยอะแล้ว พอมีเยอะแล้วเราก็มาส่ง นะ ส่งไปปุ๊บก็จะได้เหรียญด้วยนะ แล้วก็ได้อย่างอื่นด้วยนะครับ อันนี้ส่งได้ไหมส่งได้อีกแต่ว่ายังไม่ส่งแล้วกัน พอส่งเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อ อัพแหมยังไม่ถึง เนี่ยเดี๋ยวรอครบก็มาอัพอัพอัพนะ ง่ายๆเลยก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับ กด เขาเรียกว่า เรื่องความเร็วได้ก็เร่งไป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  แล้วก็เอาของมาทำสองอย่าง อันแรกคือทำ supply run นะครับ เพื่อหาไม้ นะครับ อันที่สองก็คืออัพ town hall นะครับ พออัพ town hall ไปเราก็จะมีของให้เล่นได้เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะมีของเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เลเวล3เหมืองต้องการเลเวล6นะยังอัพไม่ได้เนี่ยก็รอรอรอไป วิธีการเอาไอ้ตัวหินนี้มาก็คือไปเล่นนะไปเล่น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 นะครับ ลงเล่นนะครับโหมดไหนก็ได้นะที่ไม่ใช่โหมดสร้างห้องโหมดโดดร่มก็ได้หรือว่าโหมดที่เป็น 4v4 ก็ได้นะครับ เอามาช่วยกันอัพ จบแล้วก็อัพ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 ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยว town hall เราสำเร็จเราก็จะช่วยกันเปิด map ใหม่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูของแจกกันบ้างดีกว่านะที่เมื่อกี้พูดค้างไว้นะอันแรกเลยก็คือตัว skin รถนะ skin รถจะเป็น skin รถบิ๊กฟุตตัวนี้ Snowy Globe นี่กดเข้ามาให้ดู มีเอฟเฟกต์นะ ประมาณนี้ตัวนี้ก็ฟรีนะครับ แล้วก็น้องเยติใช่ไหม น้องเยติเนี่ยน่ารักมากนะถ้าอยากรู้ประวัติเยติก็ ถ้ามีเวลาให้พี่สัก20 นาทีพี่เล่าให้ฟังนะแต่ว่าอย่าเลยเหนื่อย ตัวนี้ skill ก็คือลดความเสียหายจากระเบิดลง 30% ทุกๆ 90 วินาที หมายความว่าเวลาน้องโดนระเบิดปุ๊บ น้องก็จะ ถ้าใส่เกราะ2ก็จะไม่ตายละถ้าไม่โดนแบบเต็มๆเข้าหน้านะคือห่างไปนิดนึงก็ไม่ตายละ แต่ว่ามันจะมี cooldown 90 วิก็คือพอครบ 90 วิเนี่ย ถึงจะใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมา อันนี้ login เข้ามาวันที่1นะครับต่อมาจะเป็นชุดผู้หญิง นะครับชุดผู้หญิงตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมเป็นแนวแบบ
Once I start.
นักรบ แห่งความหนาว นักรบแบบ หนาวๆอะหิมะตกอะนะ เปลี่ยนให้ดูก่อน ทรงผมสวยนะครับนี่ทรงผมเป็นสีม่วงๆนะ น่ารัก กางเกงนะครับก็กางเกงก็เป็นสีขาวสีดำแล้วก็มีแต่งลายสีฟ้าด้วยลาย เหมือนกับหิมะ เอฟเฟกต์นิดหน่อยตัวนี้เอฟเฟกต์ไม่เยอะนะ ก็อีก2ส่วนนะก็จะเป็นตัวนี้กับตัว นี้แล้วกันนะเสื้อก็จะเป็นอย่างที่บอกนักรบด้านหนาว พี่ไม่ค่อยชอบเสื้อเท่าไหร่ตัวนี้ใครชอบก็ไป รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะฮะสีขาวม่วง <coughs> อีกอันนึงที่แจก เลยก็คือตัว
Who do you need to play?
ผลึกคริสตัลนะครับใครที่อยากได้ผลึกคริสตัลเนี่ยก็มารับได้นะครับ วันที่1เหมือนกันนะวันเดียวกับที่แจกเยติน้องก็สามารถไปเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับพอจบเกมก็จะมีโอกาส drop ผลึกคริสตัลมาเก็บได้สูงสุด100อันนะครับเป็นเศษผลึกคริสตัลแล้วก็มารวมเป็นผลึก เพื่อเอามาแลกของนะอยากได้อะไรก็เอาไปแลกซะเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ นี่น้องชุดน้องหลามก็มีชุดไฟนี้ก็สวย นะครับ วันที่1นะครับ โหเกือบลืมตะกี้จะปิดคลิปแล้วลืมกิจกรรมของฟรีด้วยของจ่ายเงินด้วยนี่หว่าแป๊บหนึ่ง นะครับกิจกรรมของจ่ายเงินรอบนี้ก็มาง่ายๆถูกๆนะครับก็คือเป็นกิจกรรมเติมเงินเพื่อรับของครับเติมเงิน1เพชรนะเพื่อรับ skin น้องนาค skin น้องนาค ตัวนี้น่ารัก นะ น้องนาคตัวนี้สโนว์ ออเชโร นักข่าวนักข่าว ข่าวไปไหมเนี่ยลูก แล้วก็เติมเงิน99เพชรนะครับเพื่อรับตัว กระเป๋าสะพาย กระโหลกแดง เป๋ากระโหลกแดงนี่ตัวนี้เท่ๆไป นี่เลเวล1นะครับ เลเวล1ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือเลเวล2นี้ แล้วก็อันนี้คือเลเวล3นะครับอันนี้ นี่สวยงาม เท่ เกือบแล้วเกือบลืมเกือบจะปิดคลิปแล้วความจริงปิดคลิปไปแล้วด้วยเมื่อกี้มาอัดใหม่นะครับก็ใครสงสัยกิจกรรมต่างๆนะครับก็ไปถามได้ใน Facebook นะตอนไลฟ์นะส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย